พุทธบูชา พุทธปาทะ พุทธปาทะ วรัญชะ วรัญชะ ธัมมนที ธัมมนที พุทธบูชา พุทธบูชา มหาเต
ซักถามนะครับ ท่านผู้ว่าจะ ซักถามกับผู้ว่าการใหม่นะครับที่ดู พูดกันเลยครับพูดกันในฉากเฉยๆไม่ต้อง เหมือนกับพูดคุยกันนะครับพูดคุยกันต้อนรับอะไรเงี้ยแนะนำมีอะไร เป็น
นึงนะ
ก็มีสวนอยู่ด้วยนะก็คืออำเภอละโบกจังหวัดพิษณุโลกอำเภอละโบกก็ห่างจากเมืองพิษณุโลกไปประมาณสัก30 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ก็ถึงแล้วก็มี สวนซึ่งแม่น้ำน่าน
ที่อำเภอของเรา ชัดเจนนะครับ
ทำอะไรทำไมใคร ท
<laughs>
ำ
<laughs>
ยืนห่วง ตอนนี้
พ่อเมืองอยู่ รอพ่อเมืองที่เมืองพิษณุโลกแล้วนะครับ พระรามนรงค์พบกับ เจ้าเมืองพิษณุโลกครับเรียนเชิญท่านทางนี้ครับเรียนเชิญท่าน เชิญท่านนั่งตรงนี้เลยนะครับ เชิญท่านนายกตรงนี้ครับ ทั้งสองท่าน นะครับท่านนายก เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนั่งได้เลยครับนั่งได้เลยครับตอนนี้เป็นช็อตบันทึกภาพประชาสัมพันธ์เป็นสำคัญเลยครับกับเมืองพิษณุโลกเรา ลอยกระทงพรหมลิขิตแห่งสายน้ำน่านนะครับซึ่งเรามีนักแสดงจากละครพรหมลิขิต โดยคุณป้าจันปรมะนะครับมาร่วม ฉากนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสี่ท่านอีกครั้งครับ มาเยือนเมืองพิษณุโลกแล้วครับพี่แดง
ค่ะ
ป้าจันมาพ่อเมืองก็ต้องมี
การต้อนรับ
การต้อนรับมีอาหารมีอะไรให้ท่านได้ลองชิมเอาขอเชิญ
อาหารการกินอย่างที่ได้เกริ่นไปตั้งแต่ในช่วงแรกเลยนะคะก็คือว่าพิษณุโลกของเราเนี่ย
อาหาร สิ่งแรก อย่างแรกเลยพี่แดง
อย่างใช่ไหมคะอุ่นเรือน
เดี๋ยวก่อนพี่แดงนี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกัน
เอาหรอไม่ให้คุยใช่ไหมไม่ให้คุยไม่ให้คุย
ตอนนี้ไม่คุย ให้แบบ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว
ท่านห้าม
นี่คือ คนเยอะมากนะครับ
นี่ยังไม่พูดอะไร ได้อยู่
ไปด้วย
เดี๋ยวจะเชิญไปนั่งที่แค่ด้าน เพราะว่าวันนี้ป้าจันเหมือนเป็น ข้าราชการจากกรุงศรีอยุธยาเดินทางมาเมืองพิษณุโลก มารายงานตัวนะ
ค่ะ
ในตำแหน่งอะไรนะเดี๋ยวไปทีครับ ชื่อ พระรามนรงค์นะครับ
รามนรงค์
นั่งรอเดี๋ยวเจ้าเมืองพิษณุโลกจะมา
รอ ลอยกระทงนะครับ เยอะ
เดินทางมาต้อนรั
ต้อนรับนะครับ
อันนี้อยู่หน้าวัดพระศรี
ขอ อนุญาตเรียนเชิญท่านพ่อเมืองพิษณุโลกครับและก็
มหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ยาค่ะ
ท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับ แล้วก็นายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกครับ
กราบเรียนเชิญนะคะ คุณภูสิทธิ์สมจิตค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก คุณลลิตาสมจิต ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลก แล้วก็ดรเปรมฤดีชาพูนศค่ะ ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครพิษณุโลกค่ะ
ยังมีการแสดงนะครับ
วันนี้ก็เปิดโอกาสให้ได้ชื่นชมนะคะกับ
ชื่นชม
คุณปั้นจั่น หรือคุณปั้นนะคะ ต้องบอกเลยนะคะ เห็นในตัวเห็นตัวไกลๆเนี่ย หล่อมาก
ใช่ พอตัวใกล้ๆตัวใกล้ๆ
ใช่